260 ปีก่อนเมื่อกรุงศรีอยุธยาล่มสลาย ไฟสงครามได้เผาเมืองทั้งเมืองและกวาดผู้คน ทั้งพระราชวงศ์ขุนนาง ช่างฝีมือ ไปเป็นเชลยยังแผ่นดินพม่า กลางทางแห่งความพ่ายแพ้นั้น มีเสียงร้องไห้ของแม่ที่กอดลูกไว้แน่น มีคนแก่ที่หันกลับมามองยอดเจดีย์ศรีอยุธยาเป็นครั้งสุดท้าย ไม่มีใครรู้ว่าวันใดจะได้กลับมาเหยียบแผ่นดินแม่อีกครั้ง แต่หัวใจของพวกเขาไม่เคยจากไปไหน หลายคนสิ้นชีวิตในแดนไกล แต่ลูกหลานยังคงสืบสายเลือดโยดายา พูดภาษาไทยกลางได้บางคำ ยังไหว้พระแบบไทย ยังจำได้ว่าบัมพบุรุษมาจากกรุงศรี และแล้วเวลาก็ผ่านไปกว่า2 ศตวรรษครึ่ง ทายาทรุ่นสุดท้ายของเชลยเหล่านั้น ได้กลับมายังแผ่นดินแม่อีกครั้ง เมื่อเท้าแตะพื้นดินอยุธยา เขาทรุดลงก้มกราบทั้งน้ำตา นี่หรือแผ่นดินที่ปู่ย่าข้าถูกพรากจากไป เขาร้องไห้ด้วยความรัก ในขณะที่บางคนในบ้านเกิดกลับเหยียบแผ่นดินนี้ โดยไม่รู้คุณค่าเลย เลือดของคนที่จากไปยังรัก แต่คนที่อยู่กลับลืมว่าแผ่นดินนี้เคยแลกมาด้วยน้ำตาและชีวิตของใคร จงรักแผ่นดินเกิดในวันที่ยังมีแผ่นดินให้ยืน เพราะคุณอาจไม่เข้าใจความสูญเสียอย่างคนที่ไม่มีวันกลับมา อย่ารอให้ถึงวันที่ไร้แผ่นดินแล้วจึงคิดถึง จงคิดถึงและรักมันตั้งแต่วันนี้ ขณะที่ยังมีแผ่นดินให้กลบหน้า เชื่อด้วยปัญญาศรัทธาให้มันจริง อย่าลืมกดติดตามและสนับสนุนช่องด้วยนะครับ และพบกันใหม่มะอะอุ